ตอนนี้หลังจากโควิดก็แม่ค้าพ่อค้าก็แย่นะ แต่พอได้ขายของก็ดีขึ้นค่ะ พอได้มีงานทำก็ดีขึ้น เศรษฐกิจก็ดีขึ้นเจ้าเห็นก็ลูกค้าก็ตอบรับดี ค่ะดีมากค่ะ ก็ขอบคุณท่านนายกด้วยนะคะ ที่ช่วยให้แม่ค้าได้มาขายของค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
งานที่สวนสีเนี่ยลูกค้ารออยู่ แม่ค้าก็รออยู่ค่ะ เป็นงานที่จะได้ดีมาก ยิ่งปีนี้รู้สึกก็ดีมาก perfect เลยค่ะ แล้วก็มีลูกค้ามากมาย แม่ค้าก็ happy ลูกค้าก็ happy
จากคำยืนยันของกะยุพาและป้านภาพรที่ได้มีการออกบูธในงานมหกรรมอาหารปลอดภัยและโภชนาการเพื่อสุขภาพครั้งที่ สิบห้า ที่เทศบาลตำบลวิชิตได้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้ประกอบการร้านอาหารมีความเข้าใจการบริการที่เหมาะสมถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลซึ่งจะส่งผลให้กับผู้บริโภคได้รับอาหารที่ปลอดภัยลดอัตราการแพร่ระบาดของโรคที่เกิดจากอาหารอีกทั้งยังช่วยกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจภายในจังหวัดกระจายรายได้ให้แก่ชุมชนหลังจากที่ได้รับผลกระทบด้านรายได้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายด้านการกระตุ้นเศรษฐกิจเกิดการจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่ของเทศบาลตำบลวิชิตที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาอย่างจังหวัดภูเก็ต
สิ่งเหล่านี้คือการสร้างให้เกิดหมุนทุนหมุนเวียนสร้างรายได้เกิดขึ้นให้กับพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นของเรานะครับเพื่อให้ต่อยอดเพื่อกระตุ้นให้คนที่เคยอยู่บ้านนานๆได้ออกมาเดินบ้างให้ออกมาคลายเส้นเพื่อคลายเครียดบ้างอันนี้คือสิ่งที่ได้ดำเนินการนอกจากนี้แล้วในส่วนเด็กเดินนั้นก็จะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มีบุตรหลานได้นำบุตรหลานมากล้าแสดงออก
บรรยากาศภายในงานนอกจากจะมีผู้ประกอบการร้านอาหารที่มาออกบูธมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ร้านค้าแล้วยังมีการแข่งขันการทอดไข่ดาวกระทะเหล็กการแสดงบนเวทีการแสดงความสามารถของเยาวชนการรวมพลของคนออกกำลังกายและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายที่ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมภายใต้การดำเนินงานที่ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจตระหนักต่อผู้ประกอบกิจการด้านอาหารในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนโดยรวม
ซึ่งโครงการอาหารอร่อยนั้นต้องนำเรียนว่าเราเองนั้นในพื้นที่เราเป็นพื้นที่การท่องเที่ยวมีพี่น้องชาวตะวันชิตพี่น้องใกล้เคียงทั่วประเทศต่างต่างชาติมารับประทานอาหารมาเที่ยวภูเก็ตต้องมารับประทานอาหารแต่สิ่งที่สำคัญคือการรับประทานอาหารต้องปราศจากสารปนเปื้อนซึ่งในนี้ทางเทศบาลเองได้ดำเนินการอบรมผู้ประกอบการอบรมในเรื่องของสารปนเปื้อนเพื่อให้พี่น้องประชาชนและผู้ดำเนินการมาค้าขายในงานเทศกาลอาหารอร่อยนั้น ทานอาหารอย่างถูกคุณลักษณะแล้วก็ปราศจากสารปนเปื้อน
ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต